สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วนะครับทางช่องคนบ้านนอกพันเลาะนี่แหละครับ มื้อนี้ก็ มาอยู่ที่บ่อกบนี่แหล้วพี่น้อง เป็นบ่อกบบ่อใหม่ที่ เพิ่งเฮ็ดแล้วไป บาง 3-4 มื้อนะครับ ตอนนี้ก็ นี่แหละครับ เดี๋ยวกบมาปล่อยแล้วนะครับไปซื้อกบนำหมู่มาแล้ว ทั้งเบิดก็340ตัวนะครับ ปล่อยไปได้ประมาณจัก2 มื้อแล้วครับนี่ พาพี่พาน้องมาเบิ่งกบเนาะครับ กบน้อยนี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นเนาะ มันก็พากันอยู่จั่งซี้แหล้วบ่มีแดด นี่นะครับ ในบ่อก็ ปลูกข้าวนี่ครับ ปลูกข้าวกับผักพาย แล้วก็มีจอกมีหยังมาลงแหน่ล่ะครับนี่ มื้อนี้ก็ไปเอาผักกะแยงเนาะครับนี่ ผักกะแยงมาปลูกใส่ การ เลียนแบบธรรมชาติให้กับกบเนาะครับพี่น้อง ที่เขาไปย่างนี่ก็ต้องระวังนะครับแบบนี้ กบน้อยอยู่หลายหม่องนะครับ แทบสิเหยียบพุ่นแล้วยังบ่เต้นหนีเลยครับนี่ ว่ามื้อนี้ฝนตกนะครับฝนตกลิ้น นี่แหละครับ กบน้อยซื้อมาในราคาตัวละบาทนะครับ ไปขอซื้อนำหมู่คัดมาได้300กว่าตัวครับ340นี่นะครับ บรรยากาศฝนตกลิ้นแย่ๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งฝั่งนี้นะครับ นี่แหละครับ พากันอยู่นำหมู่นี่แหละพี่น้อง ปล่อยได้2 มื้อก็ รู้สึกว่า ผิดหูผิดตาขึ้นเยอะ นี่เนาะพี่น้อง บ่อ ก็ได้ จับปลาเข็งเนาะปลาเข็งปลาหมอนี่ครับ จับได้มันบืนขึ้นมาเนาะปลาเข็งบืนขึ้นมาทั้งข้างบ่อนี่ครับ จับได้ผมก็ปล่อยลงในนี่3ตัวแล้วครับ แล้วก็มี ปลาดุกเนาะครับปลาดุกจับออกมาจากบ่อนั่นปลาดุกน้อยซ้ำนิ้วก้อยนี่ครับพี่น้อง มาปล่อยลงในน้ำนี่ครับในบ่อนี่ครับ ปล่อยลงบ่อนี่4ตัวนะครับ แล้วก็ลงบ่อน้ำบ่อนั้น3ตัวครับส่วนปลาดุกน้อยเนาะ เพื่อให้กิน อาหารที่เหลือเนาะ มันก็บ่อน้อยบ่ทันอยากเอาลงหลายเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ ผมสิเอาลูกปลานิลจากหนองนี่แหละมาลงใส่น้ำเนาะก็เลยเอาปลาดุกลงแค่นั้น ก็สิเอาปลานิลรุ่นที่ว่า ประมาณจัก2 นิ้วนะครับ2 นิ้วมาลงจัก 3-4 ตัวนะครับ พอได้กินหัวอาหารที่เหลือซอยกันเนาะนี่ เนาะ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาแห้งแล้วพี่น้อง ฝนเริ่มลงเม็ดมาแห้งอีกแล้วครับ ตกอยู่เบิดมือเบิดคืนแล้วครับ ตกมา 2-3 มื้อแล้วครับฝนนี่ ก็เฮ็ดหม่องหลบหม่องหยังให้เนาะพี่น้องไม้โกนไม้หยังก็ แล้วพวกยางรถปาดยางเครื่องนึงเนี่ยครับ เอามาลงให้แล้วก็เอาเฟืองคุ้มๆนะครับตามนี้ ตามทั้งข้างก็สิมีไม้ ใจจริงก็อยากปล่อยเป็นพันโตพุ่นแล้วพี่น้องบ่ซ้ำนี่เนาะ แต่ก็ไปคัดเอาน้ำหมู่ได้มาแค่นี้ครับ ตอนแรกว่ายางบ่ได้ก็อยากได้จัก500เนาะแต่มันบ่ได้เนาะ ส่วนหลายมันก็เป็นตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่ก็ ถ้าสิเอาตัวละ2 บาทก็ มีอยู่ประมาณ100 200เนาะครับมันก็ได้หน่อยโพดเนาะ ก็เลยเอาตัวนี้เนาะครับตัวละบาทรุ่นนี้ครับ ค่าใส่กันมาเนี่ย พากันตากฝนอยู่นี่แหล้วพี่น้อง พากันหนาวบ่บุนี่ <laughs> ก็เป็นธรรมชาติของกบเนาะครับ แต่ส่วนบ่อเราก็ได้เลียนแบบธรรมชาติให้เขาแล้วก็ปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาตินี่แหละครับ จังมาตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆเนาะครับ ว่าสิใหญ่สิพอได้อยากได้กินบ่เนาะครับอันนี้ก็เลี้ยงเพื่อเป็นการสร้างแหล่งอาหารให้กับเจ้าของและครอบครัวเนาะครับพี่น้อง เหลือจากกินจากหยังก็ สิเก็บไว้เฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ต่อไปเนาะครับ เพื่อขยายพันธุ์ในอนาคตเนาะครับ เอาพี่น้องครับตอนนี้ฝนก็ตกแห้งมากแล้วครับ จังใดก็อย่าลืมเนาะผู้ใดที่เขามาเบิ่งแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนบ้านนอกพันเลาะให้นำเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เขามารับชมครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ